ทำนายฝันเห็นแมวพร้อมเลขเด็ดหลากหลายแบบเลยค่ะ แมวเป็นสัตว์ที่มีทั้งความลึกลับและเสน่ห์ บางคนเชื่อว่าแมวนำโชคมาให้ ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นลางบอกเหตุ ฝันเห็นแมวอาจมีได้หลายแบบ และแต่ละแบบก็มีความหมายที่แตกต่างกันไป การฝันเห็นแมวทั่วไป ทำนายได้ว่าคุณอาจกำลังได้รับข่าวสารบางอย่าง หรือมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามา ถ้าแมวในฝันดูเป็นมิตร แสดงว่าคุณจะได้รับข่าวดี แต่ถ้าแมวดุหรือจ้องตาคุณ อาจมีคนคิดไม่ดี หรือมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้น เลขเด็ด 17 และ 47 ค่ะ หากคุณฝันว่าแมวเข้าบ้าน ทำนายได้ว่า เป็นสัญญาณของโชคลาภ อาจได้รับเงินทอง หรือมีคนนำโชคมาให้ หากคุณกำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับงาน หรือธุรกิจ ก็อาจได้รับโอกาสใหม่ๆ เลขเด็ด 26 และ 62 ค่ะ หากคุณฝันเห็นลูกแมว ทำนายได้ว่า ลูกแมวเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความบริสุทธิ์และความเมตตา อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวหรือเรื่องรักใคร่ ถ้ากำลังคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นี่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีค่ะ เลขเด็ด 30 และ 35 ค่ะ หากคุณฝันว่าอุ้มแมวอยู่ ทำนายได้ว่า คุณอาจได้รับหน้าที่หรือภาระบางอย่างที่ต้องดูแล ถ้าแมวเชื่อง ดูเชื่อง หมายถึงหน้าที่นี้จะเป็นไปด้วยดี แต่ถ้าแมวดิ้นหรือข่วน ก็หมายถึงอาจมีปัญหาที่ต้องใช้ความอดทนค่ะ เลขเด็ด 18 และ 81 หากคุณฝันว่าแมวกัดหรือข่วน ทำนายได้ว่าให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ อาจมีคนใกล้ตัวทำให้คุณไม่สบายใจ หรืออาจเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เลขเด็ด 49 และ 94 ค่ะ หากคุณฝันว่าให้อาหารแมว ฝันนั้นแสดงถึงความใจดีและการช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับมา อาจหมายถึงโชคจากการทำบุญ เลขเด็ด 68 และ 86 ค่ะ หากคุณฝันเห็นแมวสีขาว ทำนายได้ว่า เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และโชคดี อาจได้รับข่าวดีจากคนไกล หรือได้รับโอกาสดีๆในชีวิต เลขเด็ด 10 และ 50 ค่ะ หากคุณฝันว่าเห็นแมวสีดำ คนโบราณมักมองว่าแมวดำเป็นสัญลักษณ์ของลางร้าย แต่ความจริงแล้วฝันเห็นแมวดำอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต หรือคุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญค่ะ เลขเด็ด 37 และ 73 หากคุณฝันเห็นแมวตาย แม้จะฟังดูไม่ดี แต่จริงๆแล้วหมายถึงการหมดเคราะห์ หมดปัญหา หรืออาจมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เลขเด็ด 16 และ 61 ค่ะ หากคุณฝันว่าแมวคลอดลูก ถือเป็นฝันที่ดี ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การขยายตัวของธุรกิจ หรือมีข่าวดีในครอบครัว เลขเด็ด 25 และ 52 ค่ะ หากคุณฝันเห็นแมวหลายตัว ช่วงนี้อาจรู้สึกวุ่นวาย หรือมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องจัดการพร้อมกัน ต้องแบ่งเวลาให้ดี แล้วก็ระวังจะหลงลืมสิ่งสำคัญด้วยนะคะ เลขเด็ด 36 และ 63 ค่ะ หากคุณฝันว่าได้แมวมาเลี้ยง มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี หรือมีคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิต อาจเป็นเพื่อนใหม่ คนรัก หรือแม้แต่โอกาสดีในเรื่องงาน เลขเด็ด 14 และ 41 ค่ะ หากคุณฝันว่าแมวพูดได้ ทำนายได้ว่ามีสิ่งลี้ลับ หรือเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนกำลังจะเปิดเผย ให้ระวังความลับหรือคำพูดของคนใกล้ตัว เลขเด็ด 70 และ 07 ค่ะ หากคุณฝันว่าแมวมานั่งตักคุณ นั่นหมายถึงความอบอุ่น ความรัก หรือความสงบกำลังจะเข้ามาในชีวิต ถ้าเป็นคนโสดก็อาจมีคนแอบชอบอยู่ค่ะ เลขเด็ด 29 และ 92 หากคุณฝันว่าแมวมานั่งถูรอบๆตัวคุณ นั่งลูบตัวคุณ หมายถึงช่วงนี้ดวงคุณจะดี มีคนอุปถัมภ์ หรือมีผู้ใหญ่เมตตา อะไรที่เคยติดขัดก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ เลขเด็ด 58 และ 85 หากคุณฝันว่าแมววิ่งหนีคุณ นั่นหมายถึงมีสิ่งที่คุณพยายามไขว่คว้าแต่ยังไม่ได้มาในตอนนี้ ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย อย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะ เลขเด็ด 39 และ 93 หากคุณฝันว่าแมวไล่กัดกันเอง ก็ให้ระวังปัญหาจากความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อน หรือคนในบ้าน มีโอกาสเกิดความเข้าใจผิด ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาค่ะ เลขเด็ด 67 และ 76 หากคุณฝันว่าแมวปีนขึ้นหลังคาบ้าน นั่นหมายถึงคุณอาจมีความหวังหรือเป้าหมายที่สูงขึ้นในชีวิต และคุณจะสามารถไปถึงมันได้ ขอเพียงไม่ยอมแพ้ค่ะ เลขเด็ด 13 และ 31 หากคุณฝันเห็นแมวเลียขนตัวเองอยู่ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการดูแลตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ บางทีคุณอาจต้องการเวลาให้กับตัวเองมากกว่าที่ผ่านมา เลขเด็ด 25 และ 52 หากคุณฝันว่าแมวของคุณคลอเคลียคนอื่น ทำนายได้ว่าอาจมีคนใกล้ตัวที่คุณไม่ไว้ใจ หรือรู้สึกว่าคุณกำลังถูกแย่งความสนใจไป คุณต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าความระแวงนะคะ เลขเด็ด 68 และ 86 ค่ะ หากคุณฝันเห็นแมวกำลังนอนหลับ ทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของการพักผ่อน หรือได้ฟื้นตัวจากสิ่งที่เคยเหนื่อยล้า อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือความรักค่ะ เลขเด็ด 46 และ 64 หากคุณฝันเห็นแมวอยู่ในกรง นั่นหมายถึงคุณอาจจะรู้สึกเหมือนติดกับสถานการณ์บางอย่าง หรือถูกจำกัดเสรีภาพ ควรหาเวลาออกไปพักผ่อน หรือเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวบ้างค่ะ เลขเด็ด 59 และ 95 หากคุณฝันว่าแมวแอบซ่อนอยู่ใต้เตียง ทำนายว่ามีบางเรื่องที่คุณพยายามซ่อนอยู่ หรืออาจมีคนกำลังปิดบังบางอย่างจากคุณ เลขเด็ด 36 และ 63 ค่ะ หากคุณฝันว่าแมวกระโดดขึ้นบนโต๊ะอาหาร นั่นหมายถึงมีความไม่ลงตัวในเรื่องภายในบ้าน หรือเรื่องส่วนตัว ช่วงนี้คุณต้องระวังคำพูดและอารมณ์ค่ะ เลขเด็ด 78 และ 87 หากคุณฝันเห็นแมวกำลังอาเจียนอยู่ นั่นเป็นสัญญาณของการขับสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ปัญหาที่สะสมไว้อาจได้ถูกปลดปล่อยหรือเคลียร์ เลขเด็ด 19 และ 91 ค่ะ หากคุณฝันเห็นแมวกลายร่างเป็นคน นั่นหมายถึงให้คุณระวังคนรอบตัวที่อาจดูเป็นมิตร แต่แอบมีอะไรบางอย่างในใจ หรืออาจเจอคนที่มีบุคลิกหลายด้าน เข้ามาในชีวิตค่ะ เลขเด็ด 27 และ 72 หากคุณฝันว่าคุณเดินอยู่และมีแมวเดินตามคุณ นั่นถือเป็นฝันที่ดี หมายถึงคุณกำลังมีพลังงานบวก มีโชคติดตามตัว หรือกำลังจะได้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เลขเด็ด 45 และ 54 สุดท้ายหากคุณฝันว่าแมวหาย ทำนายได้ว่าคุณอาจเสียของรัก หรือมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ควรเปิดใจพูดคุยกับคนใกล้ตัวค่ะ เลขเด็ด 60 และ 06 การฝันเห็นแมวสามารถตีความหมายได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในฝัน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภข่าวดี หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถ้าฝันเห็นแมวแล้วรู้สึกดี มักจะเป็นลางบอกเหตุที่ดี แต่ถ้าฝันแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ก็อาจเป็นสัญญาณให้ระวังในบางเรื่องที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ หากช่วงนี้ใครรู้สึกโชคดี ต้องการเสี่ยงโชค ก็ลองนำเลขเด็ดที่ได้ ไปใช้กันดูนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ